สบายดีพี่น้อง
น้องต่ายเอามะกล้วยมาฝากสาวสีเด้อพี่น้องกับสาวอึ่งเอา หนึ่งมื้อมาให้พ่อมี มาแต่
ลูกเต้า มาถวาย มากล้วยมาคือนึ่ง ให้มีความสุขกายสีบายใจเด้อ
สบายด สาธุ เอากิน เอามะกล้วยมาให้อีสี นึ่งมื้อ
น้ำกล้วยนะ
มันเถอะนะ กินลองเบิ่งมันเนาะ
เอาจะมา
เอากินน้ำกันได้ กินมื้อหนึ่ง
จะกินไม่ที
โอ้แซ่บได้เด้อ
นี่เพิ่นยากล่ะ
อันนี้
เพิ่น ฮั่น ฮั่น กี่ก๊อบเพิ่นหนาวเด้อพี่น้อง อากาศหนาว อยู่ใกล้ มันบ่ถึง
ได้อย่างนี้อีก
เทลาดได้ได้คุณมือ
บ่
ตัวบุกินนะป้าไว้ก่อน
เออโฮมไว้
เอาต้นไม้ โอ้ไม่ฮะ
เออ
แล้วก็นั่งกินน่ะ
ผักกะหล่ำห่อหนึ่งม้วนม้วนใช่ได้
บ่
เออ มันโอเค
มักเนาะผักกะหล่ำ
ผักสลัดก็มา
หืม
ผักสลัดก็กิน
มันสดนี่บ่
ผักสลัด
อืม
กิน
เออ
ดิบก็กินสุกก็กิน
อันนี้เด้สะ เฮ้ย ห่านมกเมกมกเมก
กินเลย
เฮ็ดบ่ลิงค่ะ ไปแยกยิ้มลิงไป
ว่าไม่ได้ กินได้
นี่โตก็ซ้ำลิงคนนึงละอันนี้ก็ได้
ฮะ
บ่กิน อยากลิ้น อยากกินกล้วยน้ำลิงว่าบัดนี้ลูกอันนี้
โอเค
อะ เฮ็ดหมาลิงเหรอเฮ้ย สาวใต้เพิ่นอยากเห็นสาวซีเพิ่นเราบ่ได้มา มันนี่พักโรงเรียนบ่ได้ไปโรงเรียน ซื้อมามันนะ
กินนะ
มันกินแล้วอยู่เฮือนพอ
ย่างไป
แบ่งเท่าลีแน่ สี
มาพี่นะ
มากินแน่บ่อื้อหาสี
จำได้มาพัก
ถ้าอยากจับอย่าให้ยามันครบมันบ่ลืม
นี่มาพักตกบุรีขอ
อันนี้
อย่างแล้วแล้วป้าปบหอปบหอ
ข้าวชั่วมือตรงนี้นะ
สาวสีเพิ่นกินมาอื้อมากล้วยปะไว้ล่ะ ก่อน
กินชิ้นมันได้กินเลย
กะมันบ่กินเนาะสลัดเนาะ
ชละได้
เออมันหู
แห้งเอา
มากล้วยเขา
อีกบ่อนอ่อน
มากล้วยเนี่ยเขาเอาให้เป็นด้วยเลย แห้งอยู่ก้อนกาบมันออกแกะ
อืม
เพื่อเอาแกะ
ยังซ้ำเก่าเนาะยังบ่ใหญ่มันระบาดหมดใหญ่นี่หรือบ่
ยัง
ยังใหญ่กว่านี้อีกบ่
นี่บ่มันใหญ่เลยนี่
เนาะ
เพี้ยวเข้า
เนาะ มาน้อยไปใส่ละมาน้อย
มาน้อยมาพ่อไปพุ่นเจ
เมื่อฟ้องเอาไปเกี่ยวเข้า
เออจังพ่อเนาะ
ไปหาจ๋า มันเอาเป็น
ให้เป็นคู่เมียพ่อไปนั่นไปนี่
เออ
ถูกฟ้องไปหาอยู่หากินนะ
ให้มันเอา
ว่าเฮางงงแงงแง
นี่เช่
อืม
ยาละนี่ แห่นั่นนะ
จับไปทางดมก้อน เฮ้ยหลุดมือลงละ ช่องพอท่านเนี่ย
กับ กับกินมะกล้วยในสี
นี่บอก
อ้าวลูกก็ยากบ่ลูกฮะอ่ะ เอ้ยเห็นชาวชีกินมะกล้วยอยากกินมะกล้วย
เออ
เอาปลา
ปลา
เขามาขายปลาให้
ปลาไปจ้ะ ปลาเลย
ปลาละ
ดูเป็ด ปลาเป็ด
พระเจ้าเอาปลามาให้พระเจ้ามิ่ง กินแล้วแม่อิ่มแล้วบอก
อืม โบราณ
ยังแต่เนี่ยแล้วยังไม่กินเนี่ยแจ้งเห็นไหม เออ เอาออกสรุมันเศร้าหนาวแล้วขี่มาน้ำรถแล้วใส่บอม หัวโลนมากก เห็นลิงเลยย่าบ่ลูกฮะ เห็นลิงเลยย่าดื้อแล้ว เห็นลิงดื้อกว่า
ไอ้เนี่ย
มันก็ไม่ใช่ภาพแล้ว อยู่ผู้เดียวเลย7-8 มื้อละ
คนนะ
อยู่ที่ เวลาความมันเล่น
อยากเอาตัวใหม่ไม่เอาตัวนี้ที่
อย่า
เอาตัวใหม่
ไอ้น้องฮักเครื่องฮักเครื่อง เนี่ยอันนี้ก็ลิงน้อยอันนี้ลิงตัวป้วนอ่ะเนี่ย
แล้วก็ชื่อของเอาตัวใหม่
อืม บักอึให้เขาก็มาขาย เฮาจะเฮ็ดบวชบักอึหากินเฮาเฮ็ดบ่เป็น
เป็นบัว กวนอยู่
เออกวนมันหรือบวชบวชนะว่าเขาเอิ้น
วน
กวนบ่ ที่เอาอันควัดทางในออกแล้วเอาใส่อันใด
อืม
กวนบ่เอิ้นนะ
กวน
เอานั่นข้าวเมา เขาล่นมะพร้าวใส่เลยยัดใส่มัน
นึ่ง
บ่เห็น
แล้วนึ่ง เออ
เอาห้องว่ากวน
บ่แม่นบ่เอาแป้งเอาวุ้นเอาหยังใส่อันนั้นก็ต่างหากเนาะ
ได้ก็คือกัน
ได้
บ่
ว่ากวน
เออ ไอ้เจ้าเฮ็ดเป็นนะเฮาเฮ็ดบ่เป็น
กวน กวนมือเอา
เออ
เขาเจ้าพอเขาลมเครื่องอาหารเอาเข้าไป
อืม
นั่นแหละคูดเอาเม็ดมาออก
อืมคือเอาเม็ดออก
คูดเอาเม็ดมาออกเครื่องมันพกใช้
เฮาเฮ็ดบ่เป็น พ่ออีตายบอกให้เฮ็ดแบบนั้นแหละ
หนึ่งดึงมันนวดเลยแหละ
เออนึ่งบัดหน่วยหั่นแหละ
ก็ปลูกออกมาเลย
แล้วนึ่ง
มันก็พวก
อืม ใส่ข้าวเม่าใส่มะพร้าวเนาะ
เอาเครื่องทุกอัน
ข้าวเม่ามันมาจากเบิดฤดูเนาะ
รู้จักว่า เป็นอย่าง
จี้ก๊อบเบิ่งอันสาวสีบ่ดื้อเลยพี่น้องเอ้ย อืม ดื้อสาวสีสิกัดขา ไปเบิ่งเนาะสาวสีกัดขา
งง
อืม บ่เห็นแดดเลยมื้อนี้เนาะ บ่เห็นแดดเลยมื้อนี้
วันนี้เห็นน้อยนึกต่อเจ้า
วานเห็นหน่อยนึงสวยมากคือเก่า
มา10 โมงบัดโมงบัด
นี่
แสงตะเวน เอาให้ไม่เบิ้ล หาปั๊บเลย ไม่ต้องยินเลย
มันกินอิ่มเชียวล่ะ
กินเพียงละแต่เช้ามานี่
ไม่ได้
อ่ะกินขนมกินข้าวกินผักกะหล่ำ
กินอะไรขนมก็ไม่ที่เขาป้อนเลย
เออ
เขาจะมาถวายเลย
เออ
เอ็นไปเลยนั่นแหละ
พอได้กินเนาะ
เราไปกิน ไปเจอปลามาขาย คิดพัน
กินปลา
เห็นปลา ฝ่ายเดินมาเขาวงไปใช้เบ็ด
อืม
มันกลัว เนี่ยเขามาปลูกค่ายเขาเบิ้ง ปลาป่าคืองามแท้ว่ะ งามปลาชื่อ ไว้ลงไปล่างยางไปดินไม่ได้ไปใส่ นั่งนอนอยู่ในเฮือน
ลูกหลานมาให้กิน
ลูกหลานเอามา เอาให้กิน
อืม
เขาขายซื้อ
อืม
เฮ็ดไปตามเพียงตัวเท่านี้
เห็นน่ะ เห็นล่ะ
ปกติบ่ได้อยู่ได้แบบนี้ ย่างบบๆไปละอยากเล่นย่างอยากลิ้น
เห็นตัวอีชีนะ
มันเห็นนั่นแล้ว
มันยาน
มันย้าน ย้านหลับก้าเขาตีงบาดนี่
กินดอกไม้เดี๋ยวก็ดีไป
โม
อย่ายับไกลหลายเด้อ
ดูเนี่ยก็ใกล้มันได้มันดึงตัวไปได้ กินได้
กินเนาะแม่กินชะชายเอาเนาะมันกินคม
ลิ้น ให้ว่าผม บ่ได้ผม ต้องบ่ได้แล้วตกมือมา
เฮ้ย
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องสาวอึ่งโพนสะอาดในเด้อจ้า คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อจ้า สบายดีพี่น้อง บ๊ายบาย
สบายดีเนี่ยก๊อฟ
สบายดีพี่น้อง บ๊ายบา
หั
ย
วเราได้ค่ะว่าสบายดีพี่น้อง สบายดีเด้อจ้า อึ่งเป็นมือกล้องเด้อจ้า
เอาสบายดีพี่น้อง มีความอยู่ดีไม่แห้งให้ทุกกายสบายใจ
เนี่ยมันกินอัน
ให้อยู่ดีไม่แห้งเด้อคือได้มากกว่าไหนได้จริงความมุ่งมั่นปรารถนา พวกไอ้น้องปรารถนาสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้น
เอาไว้ให้ดี
มีความ
เอาไว้ให้ดี
สุขเสริมอยู่ดีไม่แห้งทุกกายสบายใจเน้อ
สาธุ